ครับ อย่าลืมกดติดตามช่องทัส ไทยบ้านนะครับ ตัวหนังสือสีแดงๆซ้ายมือนะครับผม นี่แล้วก็กดติดตามเข้าไปนะครับ มันจะขึ้นรูปกระดิ่งด้านขวามือนะครับ กดไปที่รูปกระดิ่งนะครับ มันจะขึ้นแจ้งเตือนทั้งหมดนะครับ กดแจ้งเตือนทั้งหมด นี่ครับ ทุกท่านจะไม่พลาดการติดตามช่องทัส ไทยบ้านนะครับผม
สวัสดีครับพบกับทัส ไทยบ้านนะครับมื้อนี้ทัส ไทยบ้านอยู่บ้านโคกนะครับ ตำบลหัวโทนนะครับอำเภอสุวรรณภูมินะครับจังหวัดร้อยเอ็ดมื้อนี้เดี๋ยวสิพามาเบิ่งกบแม่พันธุ์นะครับของ คุณแม่นะครับ คุณแม่หมอนนะครับบ้านโคกนะครับ เดี๋ยวสิพาไปสอบถามนะครับ คุณแม่หมอนนะครับกับ กบเรียกการเลี้ยงกบนะครับว่ามันเป็นยังไงนะครับโอเคตามผมมาเลยครับนี่ครับเป็น
ปลาดุก
แม่หมอนนะครับ มาเบิ่งบ่อปลาแม่หมอนนะครับ อันนี้เป็นบ่อปลาดุกเนาะ
บ่ปลาดุก
บ่อปลาดุกโอ้จักมือแล้วนี่ปลาดุกนี่
2 อาทิตย์กว่าบ่
2 อาทิตย์
ประมาณ14-15 มื้อ
14-15 มื้อ ปลาดุกพี่น้อง
เอาซ้ำนี่พ่อวันเอาออกหลายวันนี้
เอาออกโลดเอาออกแล้วจังเป็นใช่ไหม
นี่ครับบ่อ มันเลี้ยงใส่บ่อปูนนะครับ
นี่มีแต่แม่พันธุ์มันบอกพอไป
แม่พันธุ์นี่ประมาณ
ตัวนี้สมองมันเย่เย่เนี่ยเนาะ
อันนี้กบได้2 เดือนนี่เด้พี่2
กบพอใบด้วยครับ
เดือนนี่ล่ะมันมีลูก
กบ 2 เดือนนะครับท่านผู้ชม
มีลูกจังไหนเดียวมันมีไข่
ท่านพ่อปี
อันเปิ้นมันทองใหญ่เขาวางสั่นตัว
โอ้กบ 2 เดือน
ออกตัวใหญ่นะหัวสับเนาะ
ที่ตัวพ่อโลที่ตัวพ่อโล
นี่ครับ ลูกค้ามาซื้อหอดหมองด้วยพี่น้อง นี่ลูกค้า
ตัวใหญ่เขาใหญ่เนี่ยเขาว่าอันมีท้องมีลูก
บ่
ของ
มันตัวนี้เนี่ย
กบพอใบด้วยครับเด้อกบพอใบกิโลนั่น100 บาทมั้งครับ โอ้ตัวใหญ่เถอะนี่2 เดือนก็ใหญ่ไว้เถอะเนาะ
2 เดือน
2 เดือนกบมันเป็นกบพันธุ์นี่ไหม
อันนี้แม่พันธุ์มาจากกันสกลนครเนี่ย
มันเป็นเอามาจากลพบุรีไหมบ่เอา
โอลบุรี
ลพบุรี
มาจากลพบุรี
ลบุรี
ตัวใหญ่เลยครับท่านผู้ชม
3 ตัวโล
3 4 ตัวโล
คันแม่นตัวรุ่นนี้ก็3 ตัวโลนี่
นี่ นี่ไหม
3 ตัวโลว่าซั่น
นี่ สามตัวนี่
นี่กบแม่นี่3 ตัวโลได้อยู่กบแม่นี่
รุ่น นี่หกแม่สามตัวโลเอง นี่ผมเติร์นี่ผมเติร์ตัวหน่อย
โอ้
นี่ผมเติร์ตัวหน่อย
กบตัวผู้ตัวน้อย
เนี่ยนี่ผู
กบผู้ตัวน้อยตัวแม่มันตัวใหญ่
นี่
โอ้ครับตัวแม่ตัวใหญ่
นี่แม่นี่แม่นู่นนี่แม่มี
แม่น เอ
โอ้
อ
สามตัวสี่ตัวพ่อโล นี่หัว
พวกเขาก็มาเอาไปใส่เบ็ดเนาะ
ก็ไม่ใช่เป็นหมู่บ้าน
เอ้าเขาเลี้ยงใส่บ่อปูนกับบ่อดินมันแตกต่างกันยังไงนี่
เพราะว่า
บ่อปูนมันก็คือว่ามันสิถ่ายน้ำง่ายมันดูแลง่ายก็บ่อดินจัก
ดูเรียกง่าย
โอ
หน่อย
มันสะอาดล้างง่า
้
เพราะว่ามันล้างง่ายมันสะอาดกว่ากัน
ยกว่า
สะอาด
บ่อดินมันก็คันเฮาเอาไว้โดนมันก็น้ำมันเหม็น
มันบ่สะอาด
อันนี้เฮาล้าง2-3 มื้อเฮาเทออกคือเฮาเปิดเฮาไปเฮ็ดงานหยังก็ได้แหมเฮาเปิดน้ำถิ่มไว้เฮาก็ไปเฮ็ดเวียกอย่างอื่นก็ได้
ครับ
เฮาก็จังมาเบิ่งเฮาก็จังมาล้างใส่น้ำใหม่จังซี้
มันระบายน้ำง่ายพร้อมเนาะ
แม่นมันระบายน้ำง่าย
เฮ็ดให้บ่เหม็น
สองมือสามมือ คันถ้ากบหลายมันต้องเปลี่ยนเพราะว่า
นี่ท่านแล้ว
มันขี่ดู
ท้ายเดี๋ยวท้ายหัวน้ำเป็นท้ายหัวเขาเบิ้งน้ำเป็น
นี่อันนี้หวกพี่น้อง
หัว
โอ้หวกหวกหวก
หมวกมันจะเห็นโตบ่ล่ะ
ทีเดียวเห็นบ่เนาะนี่หวก
หุ่นหวกมันเห็นโตบ่
เห็นเห็น
มันมีกินเงียบ่มันกินอิ่มหรอแม่ทัดหวก
นี่พี่น้องหวกครับ เห็นบ่ครับพี่น้องหวก นี่ตัวน้อยหวกครับ
นี่บ่หวกเก็บเอาเนี่ยไอ้เก็บเอาบ่กินไปกิน
อันนี้เป็นอิหยังนี่เป็นลูกเป็น
เป็นลูก
เอาเฮ็ดอิหยังมันนี่
ลูกออดแล้ว
ลูกออดก็ลูกออดมัน
บ่ไหม
ลูกออด
บ่ไหม
โอ้มันบ่จากนี่บ่
เออแมน
แมน
บ่จากแม่กบเฮานี่แม่พันธุ์
แมน
แมน
โอ้เฮาจังแยกออกมาใส่บ่
แมนเขาบอก
เฮาบ่แล้วเฮาเอาแม่มันออกจากไข่มัน
อืม
คันเฮาไว้นำกันคือมันสิกินไข่แมน
มันสิกินเฮา โอ้เฮาออกจากบ่อตัวแม่มัน
เฮาเอามาลงบ่อนี่
เออ
บ่แล้วมันบ่มันไข่แล้วคืนหนึ่งนี่คือแกงมามันไข่แล้วเฮาก็ตักแม่มันออก
ครับ อืม แม่น
เดี๋ยวมันตัดมันเห็น
ตักแม่มันออกแล้วบัดเทื่อนี้เฮาก็ปล่อยไข่มันไว้สองมือมันก็เป็นโตหวก
อืม
มือสองมือมันก็เป็นโตหวกหมด
เออ
มันก็เฮ็ดบ่ยากดอก
เราทำนี่พ่อเพียงหน่ะนะ มันได้บ่เนี่ย
ออกโลดเอาออกโลดสิได้ล้างเนี่ยมาขาดบ่เห็นโตกบคือเก่า
โอ้
นี่เราทำผลงานด้วยหนักบ่
สุดยอดครับสุดยอด นี่แหละครับ กบแม่พันธุ์เฮาครับนี่ครับโอ้มีดอกตัวใหญ่เลยอันนี้ โอ้กบแม่พันธุ์นะครับเพิ่นว่าขายคู่ละ500เนาะ
แม่นโอ้โห
คู่ละ500
มีตัวลูกคู่ละ700แม่ใหญ่
คันคู่แม่ใหญ่ลิคู่700
คู่ใหญ่ที่700
โอ้
มันมีหลายรุ่นอยู่นี่
อืม
มันมีหลายรุ่นหลายรุ่นหลายขนาดแม่กบแม่
นี่นะครับของ พ่อใบนะครับ ของพ่อใบนะครับ พ่อใบแม่หมอนเด้อบ่อกบ ท่านผู้ใดต้องการสนใจนะครับ
ตรงนี้พอพันแม่พันมันแต่เนี้ย
เอาไปเฮ็ดเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะครับคู่ละ500เด้อนี่ โอ้ตัวใหญ่ดีครับ
เอาพันถึง700แม่ใหญ่
แม่ใหญ่
แม่ใหญ่ถึง700แม่น้อย500คู่หนึ่ง
500ถึง 700
เออคู่หนึ่งเนี่ยตั้งแต่พันหน่อยพันใหญ่
ครับท่านผู้ชม
นี่แถวนี้จริงๆมันจะเมื่อคู่ละ700แม่นบ่แม่นคู่นี่
อู้นี่ตัวนี้คู่นี่
นี่ที่นี่
คือว่าจับขึ้นไทยเอาท่าน
700
บ่เห็นหรอกนั่นพูดนั่งคงเขาของเขาบ่ได้พูด
ให้เจ้าของนี่จับแล้วเนาะ
พูด
โอ้
นี่
นี่
พูด
นี่แหละครับคู่ละ500ถึง700
เออ
โอ้
อยู่บ้านลอยโต นี่ก็2 เดือนกว่าเขาบอกเขาเนี่ยก็2
ยอด
เดือนกว่าเดี๋ยวทั้งเดือน
2 เดือนกว่านะครับพี่น้อง
เออ2 เดือนกว่าทั้งถึง3 เดือนกบมันใหญ่ไหม
อืม
เดือนกุมภาก็สิเอาลงไข่แล้ว
อืม
เพราะว่ามันไข่หัวปีไหม
ครับ
เดือนกุมภามีนาเมษานี่คือเฮาเฮ็ดให้พ่อเลย
อืม
ช่วงนี้
นี่ไข่ตั้งหัวปีติ
แม่นเพราะว่าเฮามีฮอร์โมน
เนี่ย ปีใหม่ เขาก็เริ่มเฮ็ดอ่าง
เฮามีฮอร์โมนให้มันแหม
อืม
ปีใหม่เขาเฮ็ดอ่างเลยจับอ่างใหม่
มันมีอายุของมันบ่นี่กบนี่เฒ่ากบเฒ่านี่
3 ปี
3 ปี3 ปีคือเฮาโล
3ปีบ่ได้ขายเขาปล่อย
3 ปีเฮาก็ไปปล่อยเฮาบ่ได้ขายกินเด้
โอ้ เอาไปปล่อย
เขาไปขา
ปล่อยเด้เฮาบ่ฆ่าเขาเด้เพราะว่าเขาให้เฮาหลายเฮาก็ต้องปล่อยเขา
เออเนาะคือปล่อยขึ้นสู่ธรรมชาติ
อืม
แมนปล่อยธรรมชาติ
แม่น
ให้มันได้ไปแพร่อยู่นำงานหน้าเนาะห้ามทงหน้า
แม่นแม่น
แมน
ห้ามหน้าเขาเฮา
ปล่อยเขาปล่อยกิน
อืม
แม่น
3 ปีครับอายุกบ
ไม่เขา
3 ปีก็คือปล่อยคือโลเลย
พ่อพันธุ์แม่พันธุ์
เขาปล่อยกินเขาบอกแล้วเมื่อที่ใจมาก
อืม ไม่กินดิ นี่แหละครับ
เขาให้เฮาหลายแล้วเฮาสิกินเขาจังใด
อันนี้ก็สิเป็นบ่ออนุบาลมันเนาะสองบ่อนะเนาะ
แม่นบ่อนุบาลนั่น
ลูกกบ อันนี้ก็สิบ่อกบแม่พันธุ์อันนี้ก็สิเป็นปลาดุก
คุณ บ่อหน่อยถ้าเหมือนมีบ่อหน่อย
เดี๋ยวไปเบิ้งท่านผู้ชมครับ
มันบ่เนี่ย
อันนั้นมันบ่นี่ดอกกบ
หมอแม่หมอไปบ่อยพวกพอพัน
นี่นี่มาเบิ่งแม่พันธุ์หมู่เก่านี่ครับ นี่แม่พันธุ์หมูมันไข่พร้อมที่สิไข่แล้วนี่
โอ้
มันไข่แล้วนี่คือไข่หมูนี่ล่ะนี่
อืม
นี่ไข่อยู่ตลอดไข่เต็มท้องเลยนั่น
โอ้ อันนี้ใช้บองสีเลยบ่
คือเฮาแยกออกไว้ผู้นี่แม่ผู้อยู่หันนี่แม่อยู่นี่เฮา
โอ้อันนี้บ่อแม่
แม่นค่ะถึงเวลากบสีไข่คันมันพร้อมที่สีไข่เฮาต้องแยก
แยก อืมนี่
เฮาต้องแยกมันออกไว้คนละอ่าง
โอ้อันนี้กบแม่ไข่
เออ
ใช้กบตัวผู้บ่ที่นี่
นี่พ่อพันธุ์มัน
นี่เบิ่งกบพ่อพันธุ์พี่น้อง
มันก็อยู่คนละหม่องอันนี้หมูมันไข่บ้านนั่น
โอ้นี่พ่อพันธุ์
นี่สิ
นี่แหละหมูปีกลัว
ลักษณะมันสิตัวน้อย
แม่นตัวผู้มันตัวน้อยกว่าตัวแม่
ตัวน้อยก็ โอ้อันนี้ตัวผู้เด้อพี่น้อง นี่เป็นกบตัวผู้
เพราะว่ามันนั่นคันเฮาเอาไว้นำกันช่วงนี้คือมันสิโค้มกันตลอดคือเฮาต้องแยกคันเฮาบ่แยกมันสิไข่ถิ่มซื่อ
อืม อืมอืมอืม
ๆมันสิไข่ถิ่มเราเลยต้องแยกแม่น
นี่ครับเราแยกนะครับบอ ตัวใหญ่สิเป็นตัว
คือเวลาพร้อมมันไข่แล้วพร้อมไข่แล้วคือเฮาต้องแยกออกจากกัน
อืม
บ่แม่นสิค้างไว้แบบนั้นเด้
ครับต้องแยกเนาะทำไทย
แม่นคันเฮาพร้อมที่สิไข่แล้วเฮาต้องแยกออกจากกันไว้
อืม
คันช่วงมันสิไข่นั่น มื้อใดเฮาสิเอาลงไข่เฮาจังเอาเข้าหากัน
อืม
ผู้แม่เฮาจังเอาใส่นำกัน
อืม
คันช่วงที่เฮาบ่เอาไข่คือเฮาต้องแยกไว้
ครับ
อืม
โอ้นี่เนาะแยก
อืม
กันตัวเมียสิตัวใหญ่ตัวผู้สิตัวน้อย
ตัวเมียตัวใหญ่ตัวผู้ตัวน้อย
อืม
คันตัวผู้พร้อมที่สินี่ก็มันก็สิเหลือง มันสิเป็นตัวเหลืองหุยๆพุ่นแหละ
อืม ที่เป็นตัวเหลืองเลยเนาะ
แม่น
โอ้ นี่นะครับ ผู้ใดสนใจอยากเลี้ยงนะครับติดต่อแม่หมอนเดี๋ยวสิฝากเบอร์โทรไว้นะครับ อันนี้แม่นี่มันบ่อยังนี่
อันนั้นบ่ไอ้ ไว้ฐานอนุบาลหวกกันละมันบ่ทันได้อันนี้ มันสิตายมันเห็นไหมหวกมันตายก็เลยปล่อยทิ้ง
อืม โอ้นี่ดิ
อันนี้กบน้อย
โอ้กลมหน่อย
กบน้อยแต่ว่ามันบ่อันหลายแหมมันเหลือที่ว่าขายไปแล้วมันบ่หลาย ก็เลย
อืม
ได้ล่ะมันก็ลงน้ำนั่น มันอยู่ทั่วทีบแล้วกบน้อยพุ่นนั่งอยู่พุ่นมันบ่หลายช่วงนี้คือกบมันน้อยแล้วแหม
โอ้หนึ่งกบ โอ้
คือเฮาขายออกไปแล้วมันช่วงนี้เฮาสิบ่ค่อยเลี้ยงกบหลาย
อืม
ถ้าเลี้ยงก็คือกุมภามีนาเมษานี่กบสิหลายลูกกบก็หลาย
อืม เอาไปแยกไว้นี่เนาะกบหน่อย
แม่นเฮาสิแยกออกอันนี้เฮาสิเฮ็ดบ่อใหม่เพิ่นให้เฮ็ด
อืมมีสองหม่องครับ เพิ่นอันนี้
มันบ่อหลายกว่านี้เด้มุ่นน่ะมีแต่บ่อกบบ่ได้แล้ว
ครับ
มันนี่ก็เลยลงออกสิเอาปูนลงสิเฮ็ดบ่อปูน
ครับ
ก็คือว่าไปนุ่งสินควาย
ก็ขอบคุณนะครับขอบคุณที่ให้ความรู้นะครับ
เอาไปนุ่งแหม่ เอาไปไว้ทะนุ่งไปวัดไป่ว่า
นี ครับ นี่นะครับ
นี่ทัดหมวกมันฟูเหรอมาเบิ่งมัน
นี่ครับท่านผู้ชม
นี่หมวกมันฟูขึ้น
ท่านผู้ชม นี่นะครับ
กำลังฟู
นี่ครับ นี่หมายกระสิบกลายเป็นกบหน่อยเนาะวันนี้เนาะ
มือถึงเมียก้อนมันบ่
นี่นะครับ ขอบคุณแม่หมอนหลายๆครับขอบคุณครับขอบคุณมากๆนะครับเดี๋ยวจะฝากคลิปไว้นะครับ
นี่ค่ะ นี่ค่ะ
คันมาคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ทัส ไทยบ้านน้ำนี้ด้วยครับ คลิปต่อไปเดี๋ยวทัส ไทยบ้านสิพาไปไทยอย่างก็รอติดตามนะครับทัส ไทยบ้าน จะทำคลิปออกมาให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันนะครับสวัสดีครับ